Let him escape Beats family.
โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กับ Brawler ที่มีชื่อว่า Ollie นั่นเอง ง่ายๆทุกคน มารีวิว skin แฟรงค์ออลลี่เลย
Yo, pass the mic.
มันไม่ใช่แฟรงค์นี่ มันชื่ออะไร เจค สักชื่อหนึ่งอ่านไม่ออก ชื่ออะไรอะ
Haters hate,
เจค
skaters skate.
แจ็คกี้ สักชื่อหนึ่ง โดยเราก็จะมารีวิวกันนะ ซึ่งแน่นอนเราไม่มีประหยัดและแน่นอนว่านี่คือ skin ดองชาติเศษๆที่เราเคยพูดถึงแล้วนะ อันนี้น่าจะดองนานมากๆแล้วมั้งดองพอๆกับเอ็ม skin คลิปที่แล้วเลยทุกคน เพื่อไม่การเสียเวลานั้นเราไปเริ่มเลยดีกว่า โดยที่ skin ออลลี่นี้ทุกคนก็รู้กันนะ มันมาตอน collab กับตัวของ
I'm about to flex on
อะไรนะ ลืมชื่อ อะไรนะ ซับเวเซิร์ฟเวอร์ มันต้องคิดชื่อด้วยเหรอ
Not life.
มันต้องคิดชื่อด้วยเหรอ โอ้โห ถ้าขนาดนี้ นี่ไม่ต้องเล่นเกมเขาแล้วมั้ง ต้องบอกว่าเราเล่นเกมนั้นอยู่นะทุกคนอีซับเวเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อย ได้เล่นเท่าไหร่ เพราะว่า อัปเดต คือเล่นอัปเดต Brawl Stars แล้วไม่ได้อัปเดตเลยไหนเลย ไม่ได้ ดึงมาสองสวยมากแต่เพื่อน โอ้โห เพื่อนเซ็ตไฟช้ามาก โอเค สำหรับเอฟเฟกต์ skin นี้ถือว่าดีนะทุกคน มันก็ไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ มันถึงกับแย่ แต่ว่าบอกว่าดี ก็มีปัญหาการสื่อสารเนี่ย
Check yourself before I wreck yourself.
ฉันว่าฉันมีปัญหาในการสื่อสาร โอ้โห มีปัญหาในการสื่อสารขั้นสูงด้วย อ้าว โอ้ยสิมา ตอนนี้ปัญหาของเราได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วตัวละครอย่าง อะไรเนี่ย What was that โอเค เราได้ซุปเปอร์แล้วเพราะว่าเขาไป อ๋อ ตอนนี้เมมอยู่ เมมไต่ ก็ต้องเข้าใจนะ ฝั่งเราไม่มีแต่ตัวติดใกล้เลย มีแค่เราตีตัวติดไกลแถมออลลี่รู้สึกว่าจะถูกเนื้อมาหรือเปล่า ทำไมมัน damage เบาจังเลย ลืมเอา อีโมจิมา เดี๋ยวไปเปลี่ยนแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวไปเปลี่ยนแป๊บนึง เกมหน้า เดี๋ยวลองกดอีโมจิของ skin นี้ให้ดูแล้วกันนะ โอเค เอาอีนะ อีโมจิมาแล้วทุกคน อีโมจิ ก็จะมีแอนิเมชันประมาณนี้นะทุกคน นี่ ขี่สเก็ตบอร์ด คือใช้หัวสีสเก็ตบอร์ด มันเป็นบอร์ดหรือเปล่ายังไม่รู้ โอ้ โดนลงไป ยังไม่โดนเลย ความจริงถ้าออลลี่มันตก meta ไปนานแล้วหรือเปล่าวะ
You just got Hollywood.
ว่าโดนแน่โดนแน่โดนแน่ เราเป็นผู้เล่นแผนดีว่าอยู่แต่มีเพื่อนยิงมาเออ ไม่คิดว่าเชสเตอร์จะอยู่ตรงนั้นอะ แต่ฝั่งนี้มีตัวติดกันทั้งสองนะ แบบเราน่าจะล้วง ได้โคตรง่ายด้วยแหละ อ๋อเกิดอะไรขึ้นอ๋อมันโดน skill ปกติของมัน เรียกว่าทักษะพิเศษนะ กดซุปเปอร์ยังไงให้ไม่โดนอะไรเลยนี่แหละทักษะพิเศษ ต้องรับบทเป็นจุกแมนอีก มา จุกแมนจุก <laughs> แล้วคือจุกได้ไงเมื่อกี้ยังไม่รู้เลย อันนี้ต้องใช้จิตวิทยานะ จิต ตวิทยา โอ้ no มันใช้จิตวิทยาไม่ได้ตรงนี้ แต่ไม่เข้าใจนะเมื่อกี้ทำไมเพื่อนไม่ดึง โอ้ยตายเซ เดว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  ว่าไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีแค่เจ็ดโอ้ยตาย โอ้โดนทุก skill โอเคเราเพิ่งมารีวิวเพื่อนไปนึง บอกให้เพื่อนอยู่ ไม่โดนด้วย แพ้ไปรอบที่สองก็ต้องเข้าใจนะออลลี่ถูก nerf มา เราไม่โทษตัวเองนะเราโทษว่าตัวละครถูก nerf เราอัจฉริยะยังไงล่ะ นักตายทิ้งเขาได้ซูเปอร์รีเลือด โอเคเราสามารถโทษเพื่อนได้แล้ว มารอบที่3ถ้าแพ้อีกก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราจะกลับไปอีหลอบอะไรนะตัวละครชื่ออะไรนะ ลืมชื่อตัวละครอ๋อแบลลี่ นี่ขั้นจำชื่อตัวละครไม่ได้เลย นะทุกคนขั้นจำชื่อตัวละครไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่เรามองข้ามหรือเปล่า หรือไม่ โอเคเพื่อน เรียกว่า น่าจะดีนะฮะถ้าเราแพ้อีกก็ไม่ใช่ละเกมนำขนาดนี้เราทำให้กับ ไว้เยอะมากเลยเพื่อน ชื่อเพื่อนตีโอ้โห ตอนนี้คือเล่นสนุกมาก ผู้ยิบผู้ยังฝ่ายตรงข้ามแบบไม่มี อะไรมาขวางกั้น ขวางกันโอ้ยขวางกัน เอาเองดีที่เพนนี้ ชื่อนั้นทิต้าขั้นลืมชื่อตัวละครทุกตัวเลย โอเคเดี๋ยวเราตั้งหลักลากตั้งรู้อะไรตั้งหลักใหม่ก่อน นิต้า ทำไม เขาเดินเกมแปลกๆเราก็จะเล่นสไตล์ไดนาไมต์ after the end นะ เอาอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเขากดซุปเปอร์ไว้ ดีนี้ก่อน เราไม่ถูกตันหรอกนะฮะ อย่าเหมือนที่แล้วนะลืมกด dash ทั้งเกมกด dash อยู่2รอบ ดีมากกด dash อะไรกด emote แล้วมันท่าทางอีโมจิ โอ้ก็จะพูดถูก แต่นิต้าคือ ค่าเยอะนะแต่ damage เยอะไม่เท่า งงเลย โอเคตอนนี้ก็คงแค่นี้นะคลิปหน้าคงเป็นไดนาไมต์มั้ง skin ดองไดนาไมต์ 1,000 เวลคือรู้ไหม 1,000 เวลอะไร100 เวล เวล100ทุกคนรู้ไหมเพิ่งเก็บได้เมื่อกี้ นี่มันจะรี ไม่ถึง4 วันอะ แล้วเรา เพิ่งเก็บเสร็จ ขยันเล่นแรงแค่ไหน ใน4ซีซั่นทันอะ อ๋อ โอเคสรุปก็คือออลลี่ถูก nerf damage ทุกคน คือใครจำได้บ้างว่า patch แรกออลลี่มัน damage เท่าไหร่อ่ะนั่นแหละ ออลลี่มันถูก nerf damage เหมือนเคยเห็น patch ว่าออลลี่มันถูก nerf ไม่คิดว่ามันถูก nerf damage ดูเล่น เพิ่งสังเกตเลยเนี่ยโอ้โห แต่ถ้าใครรู้นานแล้วเขาจะแบบขับแล้วเพิ่งรู้ เอ้ย ถึงจะไม่ใช่เราแก้ทางก็เถอะนะ เหมือนว่าจะพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือ มันมีตาหนึ่งที่เล่นตอนแรงที่จะขึ้นเนี่ยแล้วคน ไปหยิบตัวละครน่ะที่แพ้ทางเขา <laughs> เลี้ยวเป็นคนบอกเองด้วยว่าแพ้ทาง แต่เพียงจะหยิบมันโอ้โหจะเลยแหละ ให้ถ่ายว่าตัวอะไรทุกคน แล้วเราก็พูดบ่อยด้วยนะเรียกว่าเป็นตัวละครที่ช่องนี้แสลงเป็นพิเศษด้วย เพื่อนยิง ไม่ต้องยงไม่ต้องยิงกันแล้ว โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี กัน เดี๋ยวดูอย่างนี้ไม่ดี อย่า อย่างนี้ไม่ดี อย่าเร็วเพลงเก่าใช่ไหมเลย หรือเปล่า มันเก่าเลยทุกคน มีเพลงที่ ใครรู้จักบ้างหรือไม่รู้จักทุกคน หรือเราตามโลกไปทันหรือยังไง ไม่รู้โอ้ให้ตายสิ ว่าจะทำคลิปฟอร์ซเคนแต่ตอนนี้ ยังไม่มีเวลาทำเลยโอ้ แบตไปแล้ว โอ้ให้ตายสิ แบตไปแล้วไม่น่าจะได้อัดคลิปในไดไหมในวันนี้นะทุกคนน่าจะต้องไปเจอกันในวันหน้า วันหน้าที่หมายถึงคือวันไหนไม่รู้ <laughs> ไอ้3คลิปที่อัดทั้งอาทิตย์นี้อาจจะอัดแค่ที่นี้ก็เป็นได้ สรุปดีออนเข้าแล้วเรายังไม่อัดอีเจนไมเลย <laughs> อันนี้จะเป็นสิ่งตลกมากนะ แต่ว่าเราจะพยายามกดอัดนะทุกคนถ้าแบตมันไหวจริงๆนะ ซึ่งตานี้โชคดีที่เป็นตาที่5แล้วหรือเปล่า แล้วตาที่แล้วชนะหรือเปล่า เริ่มจะสับสนตัวเองว่าจะถามทำไม โอเค เราโดดเข้าไป เรากดสกิล ทำเพื่ออะไรอ่ะ เราทำเพื่ออะไร โอ้ เดี๋ยว ณจุดนี้ ณจุดนี้แม่งเราสปีดไปแล้วเอาแล้วโอติส เบี้ยงอีก ในหน้าเพนดีที่เป็นตัวละครที่ damage เรียกว่าเท่ากับนิต้าหรือเปล่า หรือว่าน้อยกว่านิต้า เมื่อกี้เห็นเป็น 1,920นะ
Drink up to get down. It's a hard knock life. I'm off my game today. I'm not sure, just vertically ambitious.
น่าจะแพ้แล้ว อ๋อแม่งโดนคอมโบรัวๆ อันนี้น่าจะแพ้ไปแบบมาเมีย โอ้เดี๋ยว แพ้แบบ ยับเยิน ยุยี่แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำเลยนอกจากกด skill ไปทำไม โอ้ยตายสิชื่ออะไรอ่ะ จีเอ็งเจยองจกจก <laughs> ไม่รู้ ชื่อภาษาเกาหลีเหรอ หรือญี่ปุ่น แต่เลยคือเจวันโยโกโก
But I'm a big deal.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้คือไม่ต้องอธิบายเอฟเฟกต์รู้นะเพราะทุกคนเนี่ยเคยเห็นเอฟเฟกต์มาแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งไม่รู้มาตอนไหนเย่